นี้กันก่อนนะครับ
ค่ะ
เที่ยวกับสายน้ำครับผมเจ้าแม่เคียบทองเจอกับพชรมงคลครับ
ซึ่งในเที่ยวแรกนะคะเป็นทางด้านพชรมงคลค่ะที่สามารถเอาชนะมาได้ก่อนต้องมาดูว่าเที่ยวนี้ทางด้านเจ้าแม่เคียบทองเนี่ยเขาจะสามารถแก้มือได้หรือเปล่านะคะ
ใช่ครับ
สู้ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะเจ้าแม่เคียบทองมาในเสื้อ ThaiPBS สีส้ม
ครับผมก็เป็นเรือจากชัยบุรีสปป.ลาวนะครับฝีพายนะครับเป็นชุดโค้ชโหน่งแก่นเท้าครับ ส่วนนี้ครับผมคือร่องน้ำน้ำเงินนะครับพชรมงคลนะครับ
มาในเสื้อ ThaiPBS สีเหลืองค่ะจริงๆพูดถึงกองเชียร์เมื่อกี้เนี่ยแม่ๆแข็งแรงกันมากเลยนะ
มากครับ
คะโอ้โหเราไม่ได้เห็นแค่ซุ้มเดียวเราเห็นหลายซุ้มมากๆแข็งแรงมากๆค่ะ
ผลดีของการออกกำลังกายเนาะ
ใช่คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะช่วยกันออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยสุขภาพจะได้แข็งแรง
ครับผม
แต่ว่าถ้าอยากออกกำลังกายเยอะๆแนะนำพายเรือก็ช่วยได้
ได้ทั้งตัวได้ทั้งตัวจริงๆ
<laughs> ได้ไหมช่วยแก้ด้วย อ่ะตอนนี้ลงพายแล้วค่ะ
พชรมงคลนิ่งไว้ก่อนนะครับ นิ่งนะครับทั้งสองลำนิ่งเลยนะครับ
นี่ก็ตื่นเต้นนะเนี่ย
พร้อมลงไม้ครับพร้อมลงไม้
ตื่นเต้นมากครับ ตอนนี้มาแล้วครับ
ดูสิว่าคู่นี้ออกกันมาแล้วว่าจำกันอัดกันบี้อัดกันน้ำกระจุยกระจายไปเบื้องต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบนต่างคนต่างเบียดกันมาพชรมงคลไทยตามทิพย์โคคาโคล่าอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินพยายามพายแรงแสงหนีมาก่อนเจ้าแม่เคียบทองเจ้าแม่เคียบทองสองพี่น้องพานิดไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาพยายามจะตีเสมอดูที่ว่าจะเสมอได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ต่างคนต่างสไลด์โค้งหนึ่งจะคู่กับล่องน้ำแดงเหลือดีกับพชรมงคลหรือว่าไทยนันดินโคลาโคล่ากับพายแหลงแจงหนีจะดีรอดปลอดภัยเมื่อเจ้าแม่หรือว่าเจ้าแม่เกียบทองก็ไม่ยังไม่ยอไม่ต่อไม่แถพยายามเปิดไปพายพยายามเปิดไปพายเพราะว่าเที่ยวนี้ต้องชนะให้ได้เพราะว่าเที่ยวแรกนั้นแพ้ไปหนึ่งเที่ยวแล้ว
ว่าแล้วเริ่มสไลด์โค้งเอาเลยจะเอาอยู่หรือเปล่าจะเอาอยู่หรือเปล่าดูสิว่าในน้ำพัชระมงคลไทยน้ำทิพย์สไลด์โค้งออกมาเกือบจะตายเกือบจะระเบิดทุนเกือบจะระเบิดทุนแต่ว่าทนายขณะนี้เท่าที่มองอยู่ล่องน้ำแดงฝั่งนู้นเจ้าแม่เคียบทองเจ้าแม่เคียบทองสองพี่น้องพาณิชย์สปป.ลาวกดไปพายตึกตึกไล่ตามพชรมงคล ไทยน้ำทิพย์คลาเข้าเส้นชัย
แล้วก็เป็นทางด้านพชรมงคลนะครับ
จาก
ชนะไปทั้งสองเที่ยวเลยครับ
ค่ะ พชรมงคลนะคะจากทีมชุดช่างหลังสิงห์บางพระนอน
ครับ